มาแล้วครับผมฮะตู้สุ่มครับผมตู้สุ่มอสุรกายใหม่นั่นเองครับโอ้โหในนี้เนี่ยบอกเลยว่าของแรเนี่ยเยอะมากครับมาแล้วนะครับสำหรับวิธีหาสมบัติวันที่29นะฮะโอ้โหอยู่ตรงนี้ครับผมฮะใกล้ๆเองครับมาแล้วนะจ๊ะวิธีการได้รับ skin ปืน UMP ถาวรนะฮะหลังจากที่หลายคนสงสัยมากว่าทำไมเล่นจบเกมแล้วไม่ได้ครับพี่คลิปนี้มีคำตอบครับมาแล้วนะครับผมนะกิจกรรมใหม่ล่าสุดฉลอง1ล้าน sub ครับผมฮะสอนวิธีกรอกแบบฟอร์มเพื่อลุ้นรับเพชรฟรีไปได้ถึง50คนเลยครับใครที่อยากรู้นะว่าวันนี้จะมีอัปเดตอะไรบ้างฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับ โอเคครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมนะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับนะเป็นในส่วนของ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูง Rampage 2 Uprising นั่นเองครับนะสิทธิ์ขั้นสูงมาใหม่ล่าสุด Rampage ปฏิวัติวันสิ้นโลกครับผมเพียง pre-order สิทธิ์ขั้นสูงรับรางวัลพิเศษไปเลยนะครับ skin ปืนฮิล Life Beam นะครับนี่นะ skin ปืนฮิล Life Beam แล้วก็พร้อมสิทธิ์ขั้นสูงฟรีๆอีก50ขั้นไปเลยโดยที่ไม่ต้องทำภารกิจระยะเวลากิจกรรมการซื้อสิทธิ์ขั้นสูงหรือว่าการสั่งจองล่วงหน้านะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ 28 มิถุนายนจนถึง 30 มิถุนายนเลยนะครับสามารถมาสั่งจองสิทธิ์ขั้นสูงกันได้นะครับรางวัลสิทธิ์ขั้นสูงก็คือปืนฮิลหรือว่าปืนจิ้วจิ้วนั่นเองนะครับโอเคครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เดี๋ยวไปดูอัปเดตพร้อมกันนะครับทุกคนนะโอเคก็อัปเดตตรงนี้ก็อัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับใครยังไม่ได้หมุนก็อย่าลืมไปหมุนด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับนะก็ประมาณนี้นะฮะ Assassin ถ้าปลดล็อก50แต้มก็จะได้แลกฟรีแล้วนะครับ แล้วก็สมบัติวันนี้นะครับทุกคนนะวันนี้ก็เป็นวันสมบัติ วันที่29นะครับผมนะสมบัติวันนี้ของวันที่29จะอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้ามารูปแผนที่นะครับนี่เนาะกดเข้ามาตรงอันนี้นะครับสีขั้นสูงตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ เห็นเมาส์พี่ไหมครับนี่เลยนะเมาส์พี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับนี่นะเห็นไหมเมาส์พี่ก็จะหมุนๆอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหมนี่เลยนะครับโอเคปะเดี๋ยวเราเข้าโหมดทะเลทรายแล้วก็ไปหาสมบัติกันนะครับไปกันเลยครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะก็เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับแล้ว mark จุดตามพี่เลยนะครับนี่ฮะตรงนี้นะครับ mark แผนที่ตามพี่เลยนะตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเครื่องบินผ่านพอดีด้วยนะครับนี่เลยนะ mark ไว้แล้วก็กระโดดไปเลย นี่ครับกระโดดมาตามพี่เลยนะครับแล้วก็กระโดดมาปุ๊บก็ไปหาสมบัติได้เลยทันทีทันควันนะครับผมนะทุกคนครับ นี่ฮะโอ้โหดีนะเนี่ยเอา skill เหยี่ยวมานะครับโดดปั๊บถึงปุ๊บโดดปุ๊บถึงปั๊บโดดปั๊บปั๊บถึงปุ๊บปุ๊บเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ว้าวมาแล้วโอ้โหดูดิอันนี้ก็เป็นชุดฟรีนะทุกคนนะเจมแจกฟรีนะครับไอ้ทรงผมนั่นนะเห็นปะเป็นชุดBit of Death นะแจกฟรียกเซิร์ฟแล้วทุกคน ใครไม่ได้เข้าเกมมารับก็มารับด้วยอ้าวนี่ไงค้นหาจิ้งจอกไปเลย ครับ ตามรอยตีนจิ้งจอกไปตามรอยเท้าจิ้งจอกไป ตามจิ้งจอกไปชีวิตฉันมีแต่หมานำจะเดินหนใดมีหมานำไว้เจอแล้วว่ะโอ้วันนี้เจอง่ายมากทุกคน ปึ๊บ อ่าฮะเจอแล้วโอ้โหน่ารักจังเลยนี่ฮะ เรียบร้อยครับง่ายๆสมบัติวันนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะทุกคนนี่ฮะแมปทะเลทรายนะครับโอเคได้มาแล้วครับผมกล่องจิ้งจอกจันทานั่นเองนะครับทุกคนฮะก็อย่าลืมไปหาสมบัติกันด้วยนะครับใครไปหาสมบัติได้แล้วเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยละกันนะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับนะโอเคครับทุกคนอัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่มนั่นเองนะครับทุกคนนะมีชื่อตู้สุ่มว่าดินแดนโอเคครับทุกคนอัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้านตู้สุ่มนั่นเองนะครับทุกคนนะมีชื่อตู้สุ่มว่าดินแดนอสุรกายปลดปล่อยความหิวโหยนะครับผมนะก็อันนี้เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเป็นตู้สุ่มชุดนะครับผมนะเป็นชุดใหม่ล่าสุดของ Rampage นั่นเองนะครับนะอันนี้เป็นชุดเก่านะทุกคนนะจะเป็นชุด Venom นะครับผมนะ Venom โรคระบาดเนาะแล้วก็ ความหิวโหยนะครับหรือว่าความกระกระหายนั่นเองนะครับทุกคนตู้สุ่มมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับผมนะเวลาตี 4ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานะครับผมนะแล้วก็คาดว่าน่าจะใช้ไอ้เจ้าตั๋วนี้นะครับผมนะเป็นตั๋วใหม่ล่าสุดนะเป็นตั๋วสุ่ม Rampage นั่นเองนะครับทุกคนนะหรือว่าเป็นตั๋วใหม่ล่าสุดเลยนะครับหน้านี้เนาะเห็นไหมตรงมุมด้านล่างนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะใช้ตั๋วสุ่มตัวใหม่ในการสุ่มเท่านั้นนะครับนะใครจะใช้บัตร Diamond Royale สุ่ม ไม่ได้นะครับต้องใช้บัตรพิเศษของมันเท่านั้นนะครับนะนี่เนาะเห็นไหมบัตรสีทองตัวนี้นะครับเป็นบัตรสุ่มพิเศษเฉพาะของตู้สุ่มตัวนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับทุกคนนะเป็นดินแดนอสุรกายปลดปล่อยความหิวโหย Lucky Royale นั่นเองนะครับนะกิจกรรมตัวนี้ก็เริ่มวันนี้นะครับผมนะ 29 มิถุนายนนะครับเวลาตี 4นะครับจนถึง 14 กรกฎาคมเวลาตี 4นั่นเองนะครับทุกคนนะก็คิดว่าเข้ามาแน่นอนนะครับผมนะตี 4ครับฟันธงและยืนยันนอนยันแล้วนะครับเข้ามาแน่นอน 100% ครับแล้วก็จะใช้ตั๋วนะครับเป็นตั๋วใหม่ล่าสุดในการสุ่มนะครับผมนะตั๋ว Rampage นั่นเองนะครับหรือใครไม่มีตั๋ว Rampage นะครับก็เอาเพชรปกติหมุนได้นะครับนะแล้วก็ภายในนี้นะครับจะมีเป็นพวกชุดนะครับชุด The Plague หรือว่าเป็นโรคระบาดนั่นเองนะครับนะนี่เนาะโรคระบาดนะครับแล้วก็อันนี้คือความหิวโหยนั่นเองนะครับผมนะทุกคนนี่ฮะ เป็นเซตความหิวโหยนั่นเองนะครับนะนี่เลยครับโอ้โหแล้วก็จะมีเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับผมนะแลกได้นะครับผมนะถาวรเลยนะครับจะใช้150เหรียญในการแลกนะครับ หรือใครดวงดีก็สุ่มได้ skin ปืนไปเลยนะครับส่วนใครดวงไม่ดีก็สุ่มได้โทเค็นก็เอาโทเค็นไปแลกก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ไอชุดนี้นะจะราคานะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้ก็คือสุ่มได้เลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มยังไงยังไงก็ไม่ได้นะครับจะเอาโทเค็นอันนี้ไปแลกก็ได้นะครับเป็นโทเค็นวันสิ้นโลกนะเอาโทเค็นวันสิ้นโลกเนี่ยได้ถาวรนะครับชุดนี้ก็แลกในราคา100โทเค็นวันสิ้นโลกนะครับนะไอเหรียญโทเค็นวันสิ้นโลกก็จะเป็นเหรียญตัวนี้นะครับเอา100เหรียญตัวเนี้ย100เหรียญอันนี้ไปแลกชุดเวนอมแล้วก็ชุดฮังเกอร์ก็ใช้100เหรียญโทเค็นวันสิ้นโลกนะครับแล้วก็ อันนี้เช่นเดียวกันครับชุดเวนอมนะครับก็ใช้100โทเค็นวันสิ้นโลกในการแลกนะครับก็คิดว่าเซิร์ฟไทยน่าจะมากันแล้วนะครับทุกคนก็ลองเข้าเกมไปแล้วก็ลองไปสุ่มดูนะครับโอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะมาบอกทุกคนนะก็คือตอนนี้นะครับผมนะบางคนนะครับผมนะอาจจะยังเข้าเกมมาแล้วก็ลงไปเล่นเกมนะครับผมนะมันอาจจะยังไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับทาง GM นะครับเขาแค่ออกมาประกาศเฉยๆนะครับนะประกาศว่า FreeFire จะมีการแจก skin ปืนถาวรแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ GM เอามาประกาศเฉยๆนะครับยังไม่ได้เริ่มกิจกรรมนะครับบางคนคอมเมนต์มาด่าพี่แบบเยอะมากแบบเฮ้ยอะไรวะมึงหลอกหรือเปล่าเนี่ยแม่งกูเข้าเกมไม่เห็นได้เลยโหกูเลิกติดตามแล้วไอช่องคีกอฟโอ้เลิกติดตามแล้วโอ้ตั้งปกหลอกโอ้ไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากดูเลิกติดตามแล้วทุกคนเลิกติดตามเลยมันหลอกนะครับคือฟังก่อนใจเย็นๆฟังดีๆนะครับพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวยังสาวนี่ไปพักผ่อนนะครับก็คือ กิจกรรมนี้ เป็นแค่ ตัวต้นนะครับก็คือยังไม่ได้ประกาศเริ่มกิจกรรมนะครับเป็นเพียงแค่ไตเติ้ลหรือว่าปกเฉยๆนะครับ ปกก็คืออะไรนะครับก็คือเอามาแค่ให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันนะครับเห็นไหมเนี่ย ระยะเวลากิจกรรมนะครับเริ่ม27มิถุนาสิ้นสุดวันที่2กรกฎาคมนะครับซึ่ง เขาก็บอกอยู่ว่าเริ่มกิจกรรมอะไรเริ่มกิจกรรมไลค์คอมเมนต์แชร์ให้ครบ 50,000 แล้วก็ครบ 100,000 แล้วก็จบกิจกรรมวันที่2กรกฎาคม ถ้าเกิดจบกิจกรรมปุ๊บ GM ก็จะมานั่งเช็คดูว่าเฮ้ยมันครบหรือยังว่า 50,000 ครบหรือยังว่า 100,000 อะไรประมาณเนี้ยถ้าครบแล้ว วันที่3ที่4อาจจะมีกิจกรรมมาอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบเอ้ยครบแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วลงไปเล่นเกมรับได้เลยอะไรเงี้ยพอไม่ได้ก็มาด่านู่นนี่นั่นโอ้ไม่เห็นได้เลยหลอกเกินว่าอะไรเงี้ยเลิกติดตามแล้วตอนนี้ 81,000 คนนะครับแล้วก็ ความคิดเห็น 53,000 คอมเมนต์แล้วก็แชร์ 10,000 นะรวมกันก็จะประมาณ 140,000 150,000 นะครับครบแล้วนะครับก็รอจบกิจกรรมนะครับนี่เห็นไหมเขาก็บอกอยู่สิ้นสุดกิจกรรมวันที่2กรกฎาคมเวลา ตี 3:59โอเคครับทุกคนแล้วก็อีกกิจกรรมตัวหนึ่งนะครับมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากเช่นเดียวกัน กิจกรรมรับเพชรฟรีครับพี่พี่ครับผมอยากได้เพชรฟรีจังเลยครับพี่ครับพี่ครับแจกเพชรหน่อยครับพี่พี่ครับเมื่อไหร่จะแจกเพชรครับทุกคนกดเข้ามาที่ Facebook นะกดเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวพี่นะครับกดมาปุ๊บ ทุกคนจะเจอตรงนี้ครับนี่เห็นไหมแฟนเพจ KTC Gamer นะครับเนี่ย นะครับกดเข้าไปเลยแฟนเพจ KTC Gamer ครับจะเจอตรงนี้ครับโพสต์ครับ KTC Gamer เผยแพร่โพสต์โดยปึ๊บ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 เห็นไหมวันที่ 27 มิถุนายนนะครับเขาบอกว่ากรอกแบบฟอร์มเพื่อรับเพชรฟรีฉลอง 1 ล้าน sub นะครับคลิปกิจกรรมจะลงพรุ่งนี้เช้านะครับกิจกรรมลงไปแล้วนะครับแต่ทุกคนยังสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้จะจบลงวันที่ 4 กรกฎาคมนะครับเพียงแค่ทุกคนเข้ามาที่ Facebook Fanpage KTC Gamer ถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะครับแนะนำว่ากดเข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวพี่ก่อนนะครับมันจะเจอตรงนี้ครับเป็นลิงก์ live stream สดหรือว่าอะไรต่างๆนี่แหละพี่ก็จะแชร์ของแฟนเพจ KTC Gamer มาทุกคนก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ KTC Gamer เนี่ยกดเข้ามาที่แฟนเพจตรงนี้ แล้วก็จะเจอโพสต์ปักหมุดนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับนี่เห็นไหมโพสต์นี้พี่ก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับทุกคนก็กดเข้าไปไม่ต้องมาคอมเมนต์อันนี้นะผมสายฟรีไม่เคยเติมได้เลยนู่นนี่นั่นไม่ต้องมาคอมเมนต์ตรงนี้นะครับทุกคนกดเข้าไปที่ลิงก์นี้ครับอ่ะ จะเจอตรงนี้ครับฉลองล้าน sub สุ่มแจกเพชรฟรีนะครับเนี่ยแค่นี้เอง ทุกคนก็มาทำตามสิมันจะยากอะไรนะครับเลิกสงสัยได้แล้วนะว่าทำไมไม่แจกเพชรนะครับแจกแล้วนะครับเนี่ยวันที่ 4 กรกฎาคมสิ้นสุดกิจกรรมนะครับรีบมาเล่นกันเยอะๆนะครับ